ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bao Rin เป็นบรรยากาศของเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สาม วันอาทิตย์ที่สามเมษายนนะครับ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะครับวัน เป็นวันที่สองเลยนะที่อากาศหนาวนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ผมก็ยังต้องวิ่งงานอยู่นะครับ ก็ใช้เส้นกาญจนาภิเษก จะไปพุทธมณฑลสายสี่นะครับเดี๋ยวดูไปด้วยกัน ตอนนี้ก็อยู่ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดให้วิ่งกันสอง เลนแล้วนะ ทางด้านขวานะครับ ภาพนี่อาจจะดูไม่ค่อยแจ้งเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่มีแดดเลยตั้งแต่เช้ามานะ ดูพยากรณ์ก็ พยากรณ์อากาศก็จะ มีเมฆทั้งวันเลยนะครับสำหรับวันอาทิตย์วันนี้นะ แถวต่างจังหวัดนะครับก็อากาศหนาวเหมือนกันนะครับอุณหภูมิลดลง ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับภาคกลาง ตอนบนแล้วก็กรุงเทพนะครับ หรือว่าอากาศแปรปรวนนะครับช่วงนี้ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับนี่เวลาพูดยังเสียงยังสั่นๆอยู่เลย <laughs> อากาศหนาวมากเลยนะครับนี่เปิด เอ่อเปิดแอร์เบาๆนะครับ ถนนเขาก็จะ กั้นเบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับนี่ ถนนที่กำลังมีการก่อสร้างนะครับกำลัง เขาจะยก ถนนพื้นถนนให้สูงขึ้นนะครับ จากถนนเดิมนี่น่าจะประมาณสัก สี่สิบหรือห้าสิบเซนติเมตรนะครับให้มันสูงขึ้น จะไปแถว พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ออกมาจากพระรามสองมา กาญจนาภิเษก ไปส่งงานนะครับให้กับ คนที่เขาทำงานอยู่แถวสายสี่นะครับ รถฉุกเฉินชันสูตรพลิกศพ อากาศหนาวนะครับช่วงสงกรานต์ ปกติแล้วเมษานี่อากาศจะร้อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ อากาศมันเปลี่ยนนะ หลายๆครั้งนะครับหลายๆปีที่ผมกลับบ้านช่วงสงกรานต์เนี่ย ปีที่แล้วนี่ผมก็ไปสงกรานต์เหมือนกันนะครับไปจัดงานบวชให้กับลูกชาย ฝนตกนะครับ ฝนตกวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอย่างนี้นะครับฝนตก อากาศก็เย็นหนาว ปีก่อนๆนู่นก็หนาวนะครับ ถนนก็โอ้ยวิ่งกันสับสนนะครับมัน ทำเลนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ถ้าบรรยากาศมันท้องฟ้ามันสดใสนะครับจริงๆแล้วกะว่าจะไปแถว ฝั่งตะวันออกนะครับที่พี่น้องขอไว้นะ รามคำแหงบางกะปิไปลาดพร้าวอย่างนี้นะครับแต่ว่า วันนี้มันไม่มีแดดเลยนะครับมันภาพมันก็จะ มืดๆนะครับ ก็เลยวิ่งงานตัวเองไปเลยนะครับไม่หยุดวันนี้นะ ช่วงนี้ก็ทำงานแบบไม่มีวันหยุดนะครับทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มาถึง แถวแถวเดอะมอลล์บางแคกันแล้วนะครับ ต่างระดับ ถนนเพชรเกษมนะตรงนี้นะครับ ก็พานั่งรถ เลาะกันนะครับวันนี้ นี่ครับ ถนนเพชรเกษมนะทางรถไฟสายสีน้ำเงินนะครับรถไฟฟ้า ผมจะไปเลี้ยวตรงบรมราชชนนีนะครับ ไปเข้าถนนเส้นบรมราชชนนีแล้วก็ ไปเลี้ยวเข้าสายสี่ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ก็เพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งเองนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก เส้นนี้ก็ไปถึงนู่นเลยนะครับบางปะอิน วันนี้ไม่รู้ว่า ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่เห็นแดดกันเลยล่ะครับวันนี้ อากาศหนาวนะครับนี่ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่เลยนะในรถ อากาศแปรปรวนนะครับแปรปรวน เอ่อรู้สึกว่ามี เอ่ออะไรที่มันไม่ค่อยจะตรงฤดูมานะครับช่วงนี้นะ หลายๆประเทศนะครับก็เจอทั้งหิมะเจอทั้งอะไร มีหลายอย่างนะครับ ออกตรงนี้ดีไหม จะลันอ๋อ ยังไม่ถึงทางออกนะ บางบัวทองบรมราชชนนี สะพานยูเทิร์น เงียบเหงานะครับวันอาทิตย์ เช้าๆแบบนี้ยิ่งอากาศ หนาวๆเย็นๆแบบนี้นะครับเขาก็นอนกันสบายขึ้นเลย ไม่ต้องลุกแต่เช้านะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดอยู่แล้ว สำหรับผมนี่ตื่นตีห้าทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะครับตีห้านี่ต้องตื่นแล้ว ข้างหน้าจะเป็นสมาคม ชาวปักใต้นะ นี่นะครับด้านซ้ายสมาคมชาวปักใต้นะครับ มีหุ่นเป็นรูปปั้นของ นายหนังเลยนะครับหนังตะลุง ไม่มีแดดนะครับวันนี้ภาพจะมืดๆนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางออกไปนะครับออกซ้ายไปนครปฐม พุทธมณฑลนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไป บางบัวทองสุพรรณบุรี มาทางนี้นะครับ มาออกถนนบรมราชชนนีไป นครปฐมพุทธมณฑลนะครับ คู่ขนานลอยฟ้านะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านู้นนะ โอ้ยดูรถบรรทุกสิ วิ่งขวากันเลยนะ โรงพยาบาลธนบุรีสองนะครับ ทางนี้ก็จะไปอำเภอนครชัยศรีไปนครปฐมนะครับไป เอ่อเป็นถนนบรมราชชนนีนะ สมัยก่อนนี่เรียกว่าถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับเส้นนี้ ก็จะไปสุดที่ถนนเพชรเกษมนะครับ แถวแถวแถวอำเภอนครชัยศรีนะ พุทธมณฑลสายสามนะครับให้ออกทางคู่ขนานนะครับตรงนี้ ยังไม่ถึงแปดโมงนะครับเจ็ดโมงกว่าเอง เวลามันร้อนมันก็ร้อนจริงๆนะร้อนจน ร้อนจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะทำงานก็ลำบากครับ เวลาที่มันร้อนเนี่ยมันมันร้อนมาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มาประมาณ สามสี่ วันนี่ร้อนมากเลยนะครับ พอร้อนปุ๊บก็อากาศก็หนาวเลยอย่างนี้นะ ปรับตัวไม่ทันนะครับแบบนี้ อาจจะไม่สบายได้นะครับ พี่น้องก็ต้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับเป็นฝั่งขาออก มุ่งหน้าไปทาง นครปฐมนะครับนครชัยศรีนครปฐม ราชบุรีนะครับนี้ พุทธมณฑลสายสามสายสี่สายห้า สายหกสายเจ็ดนะครับ ไปเรื่อยๆเลยจนถึงนู่นเลยนครชัยศรี ผมจะไปเลี้ยวพุทธมณฑลสายสี่ นะครับจะเข้าสายสี่ เสร็จแล้วก็ เอางานมาส่งนะครับเสร็จแล้วก็จะกลับเลย ก็ให้ดูกันยาวๆนะครับจากพระรามสองนะครับ มากาญจนาภิเษกแล้วก็บรมราชชนนี ไปต่อด้วยสายสี่นะครับ ศาลายาพุทธมณฑลสายสี่นะครับออกซ้าย เอ่อเส้นนี้รถเยอะนะเท่าที่ดูนะครับเอ่อ รถนี่ไม่ ไม่เคยขาดเลยวิ่งกันตลอดเลยนะครับเอ่อโดยเฉพาะขาออกเนี่ยที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย ผมก็ขับช้าๆนะครับแค่แปดสิบ ใช้ความเร็วที่แปดสิบนะครับวันนี้ ข้างหน้าจะเป็นทางออกนะครับ พุทธมณฑลสายสี่ ศาลายานะครับ นี่ครับตรงนี้ป้ายเยอะมากนะอาจจะสับสนได้นะตรงนี้ พุทธมณฑลสายสี่นี่ซ้ายสุดเลยนะครับ มีสะพานกลับรถแล้วก็มีไปทาง มมหิดลนะครับศาลายา พุทธมณฑลนี่ออกซ้ายสุดเลยนะครับ ก็มีพี่น้องขอไว้นานแล้วนะครับสำหรับการที่จะให้รีวิว พุทธมณฑลนะครับ ว่าไปทางไหนเป็นยังไงนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับป่านนี้ก็คงจะ มาเที่ยวกันแล้วนะครับเขาคงไม่รอดูแล้วล่ะ <laughs> นี่ครับผมมาจากพระรามสองเลยนะนี่ด้านขวานี่คือพุทธมณฑลนะครับ ไม่รู้ว่าเขาน่าจะเปิดให้เข้าไปเที่ยวอยู่นะ สำหรับ สวนพุทธมณฑลนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นพุทธมณฑลสายสี่นะครับที่วิ่งอยู่เนี่ยตรงไปก็จะไปออกเพชรเกษม ไปกระทุ่มแบนไปสมุทรสาครกันเลยนะครับถ้าวิ่งเส้นนี้ตรงไปนะ ด้านขวานะครับก็คือสวนพุทธมณฑลนะครับ มืดตึ๊ดตื้อกันเลยนะ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าถนนอุทยานนะครับ ตรงไปก็สายสี่ ตอนนี้ก็อยู่สายสี่นะแยกอุทยาน ตรงไปสุดก็ไป ออกเพชรเกษมไปกระทุ่มแบนนะครับ ไปจังหวัดสมุทรสาครเลยเส้นนี้นะ นี่คือพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ผมจะไปเข้าตรงหมู่บ้าน อ่าอะไรนะ หมู่บ้านสินสมบูรณ์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะจำไม่ได้นะ สายสี่นี่อยู่ใน เขตจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอ พุทธมณฑลนะ สมัยก่อนนี่วิ่งบ่อยนะครับเส้นนี้ วิ่งงานวิ่งอะไรเนี่ย อุ้ยดอกคูณ แทบจะไม่ค่อยเห็นผู้คนกันเลยนะครับ มีถึงกับจะต้องได้นั่งผิงไฟกันแล้วนะ เดือนเมษาปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหนาวไปอีกกี่วันนะ ถ้าหนาวตลอดทั้งเดือนก็คงจะดีนะครับ สงกรานต์นี้ไม่ต้องเล่นน้ำกันเลยนะ พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้ ภาพมันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับไม่มีแดดเลย เดี๋ยวนี้นี่อยู่ยากนะครับ ในโลกใบนี้ ไหนจะต้องเอาตัวรอดจากโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ยังมาเจอ สายพันธุ์ใหม่อีกนะครับ โอไมครอนแล้วก็มาเจออากาศ แปรปรวนอีกนะ ก็หมั่นทำบุญกันไว้เยอะๆนะครับ ทำบุญ ทำทานนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับตัวผมเองนี่ผมก็ ตื่นเช้านะครับ ชีวิต กิจวัตรประจำวันของผมก็ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ออกไปใส่บาตรยามเช้านะครับ ทำเป็นประจำนะครับ เราจะได้ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ เผื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาพบมาเจอกันอีกนะครับ ตรงไปก็จะไป ออกเพชรเกษมนะครับหรือว่าจะไปพุทธมณฑลไม่ใช่ไปกระทุ่มแบนนะครับสมุทรสาคร ผมก็จะเลี้ยวที่หมู่บ้านสินสมบูรณ์นะครับข้างหน้านี้ เพื่อจะไป ธุระนะครับไปส่งงานให้กับคนงานครับ คลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับพุทธมณฑลสายสี่ นี่ครับตลาดเช้าก็ คนเยอะอยู่นะคึกคักอยู่ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปกับช่อง Bao Rin นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุด อากาศเย็นสบายนะครับถือว่าหนาวกันเลยนะครับนี่ ก็จะนำมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะครับสำหรับ บรรยากาศถนนหนทางจากช่อง Bao Rin นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หมู่บ้านสินสมบูรณ์นะครับ